ศักราชเลิกทำลงครับ รับบทเป็นหลวงวิสนันเดชาครับ ซึ่งเป็นคนที่ยึดมั่นในศักดิ์ศรีของตัวเอง ใช้เซ็กในการต่อรองเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจทำให้ทุกคนมาสยบอยู่ภายในอำนาจของเรา จันนี่เป็นลูกของดาราในเรื่อง ซึ่งแสดงโดยพิงกี้ จันเกิดมาเนี่ยทำให้แม่ตัวเองตาย ซึ่งเป็นคนที่เรามีความหวังอยู่ แล้วมาเสียชีวิตเนี่ยเราเลยโกรธเกลียดมาก ยากมากกว่าทุกเรื่องที่ผ่านมา เพราะว่าตัวละครตัวนี้อารมณ์รุนแรงตลอด ซึ่งมันทำให้เราต้องใช้พลังในการแสดงเยอะมาก คือมันเครียดมันผสมผสานทั้งอากาศสภาพสิ่งแวดล้อมทำให้พลังที่ออกมาเนี่ยมันให้ตัวเราเนี่ยบาดเจ็บได้ เหนื่อยมากเรื่องนี้ครับ ผมเชื่อฝีมือหม่อมในการถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์นะฮะถามว่าโป๊ไหมโป๊เปื่อยไหมถอดไม่ถอด แต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยหม่อมจะช่วยตรงนี้มากครับในเรื่องภาพก็เลยไว้ใจ ซ้อมเยอะครับก็หนักกว่าทุกเรื่องที่ผ่านมาก็ว่าได้ บางทีซ้อมมาแล้วเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนอารมณ์ตลอด คือบางทีเราสื่อไปอีกแบบหนึ่งหม่อมก็บอกปรับอีกอีกเล่นอีกแบบบางทีตรงข้ามกันเลย ก็ต้องจำวิธีการเล่นให้ได้ คุณบุญเรื่องนี่เป็นเป็นคนรักเก่าเขาก็แต่งงานไป แต่บ้านล้มเหลว เราไปราชการที่สิงคโปร์ก็เจอกันก็ ฐานไปเขาก็คลุกขึ้นก็ตกลงที่จะแต่งงานกลับมาแต่งงานอีกรอบหนึ่งกลับมาอยู่ด้วยกัน ก็กลับพามากลับพระนคร กลับมาอยู่ที่บ้านเนี้ยก็ทำให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นสดชื่นสดใส เราก็จะมีความสุขในตรงนี้มาก ก็เป็นฉากที่สนุกสนานนะครับ ก็แนะนำตัวคุณบุญเรื่อง เสร็จคุณบุญเรื่องก็จะร้องเพลงเขาไม่รู้จะพูดอะไรยังไงเขาก็อ่ะขอร้องเพลงแล้วกันนะ เราก็นึกสนุกเข้าไปร้องด้วยแล้วก็พากันออกมาเต้นรำพยายามจับจังหวะดนตรีได้ก็ร้องตามร้องตามสักนิดนึงก็ได้ครับ คือของผมร้องไม่ได้ร้องเต็มเพลง ก็จะเป็นร้องท่อนฮุก เข้ามาท่อนท่อนหลังๆ ก็เป็นฉากที่แบบทะเลาะกับโอ้เลยแหละ แล้วมันซีนที่ยาวแล้วอารมณ์จะแรงใส่กันตลอด ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังแล้วมันมูฟสองสามห้องติดติดกัน ฉากจะฆ่า แล้วมันร้อนมันแบบอารมณ์ก็แรง บรรยากาศก็ร้อนแบบเป็นอะไรที่แบบสุดๆของของการเล่นนะฮะฉากนี้ ผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่หม่อมตั้งใจทำและนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทุกคนแล้วมันก็ออกมาผมว่ามันมันมันคุ้มอะฮะเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาสาระมาก มันเป็นเรื่องของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นกฎแห่งกรรมมากกว่า อย่างผมว่าผมทำอะไรใน part แรกเนี่ย part หลังโอ้เขาก็เป็นมันเหมือนกงกรรมกงเกวียนนะครับ